สวัสดีครับทุกคน
เย้
อะไรอ่ะ
เขาได้พูดเปิดรายการแล้วเว้ยขอต้อนรับสู่ channel
มารีวิว
เอาล่ะพี่แฮมวันนี้นะครับเราก็ได้มาพบกับ
ครับ
ดิจิมอนนะครับผมนี่
อ่า
Digital Monster Capsule Mascot Collection อันนี้เป็นชุดพรีเมียมเอาจริงเนี่ยชุดขอเรียกว่าชุด
ว้าว
Digimon Capsule Mascot แล้วกันก็คือจะเป็นกาชาปองที่ให้เราหยอดกันปกติ
อืม ครับ
ก็จะมีออกมาประมาณหลายชุดแล้วแหละแต่นี่จะเป็นชุดพรีเมียม
อืม
สั่งจองก็จะมีตัวพิเศษนะครับก็อันนี้เป็นชุดที่1จะให้เล่าเนื้อเรื่องมันก็กระไรอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ของแบบ Avenger
เอาจริงมัน
ที่เราดู
มีหลายเนื้อเรื่องมากถ้าให้เล่าทั้งหมดคงไม่ได้
คือ ใช่คือดิจิมอนเนี่ยก็เหมือนกับโปเกมอนที่ว่ามันจะมีเป็นแฟรนไชส์ของมันก็คือเป็นแบบข้อมูลหลักเลยกับแต่ละภาคแต่ละภาคถึง
ใช่ครับ อืม จะย่อยออกไปอีก
ใช่ถึงแม้ว่าโปเกมอนไม่ได้มีแต่ซาโตชิก็เถอะ ก็เอาเป็นข้อมูลของดิจิมอนโดยรวมทั่วไปแล้วกันนะครับก็ดิจิมอนนะฮะหรือชื่อย่ออย่างที่พี่ต้องพูดเมื่อกี้ของชื่อกล่องนี้เลยคือ
ครับ
Digital Monster คือระหว่างดิจิตอลกับ
ครับ
monster แยกมารวมกันเป็นดิจิมอนเป็นลายที่เกิดขึ้นมาในไม่ใช่ลายสิเป็น แบรนด์ที่เกิดขึ้นมาในปี 1997 นะครับโดยตอนแรกเนี่ยถูกพัฒนามาเป็น
ครับผม
สิ่งที่เรียกว่า VPet หรือว่า Virtual Pet นั่นเอง
Virtual Pet
ซึ่งพี่แฮม
คืออะไรครับคืออะไร
อ่า
ก็พอจะรู้จักก็คือในดิจิไวพี่พลอยอาจจะงงแต่ถ้าพี่ต้องพูดชื่อนี้แม้แต่พี่พลอยก็ต้องรู้จักและมั่นใจว่าตอนเด็กๆพี่พลอยก็ต้องอยากได้แน่นอนทามากอจิ
ที่จะไว้ใช่ ใช่มันคือทามากอจิสมัยก่อนที่ทุกคนต้องเขย่าเขย่า
มีเลี้ยง
ใช่แต่ว่าทามากอจิเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าแบรนด์ในฝั่งผู้หญิง
ครับ
Digital Monster ก็จะเป็นแบรนด์ในฝั่งผู้ชายเป็น
ฝั่งผู้ชาย
V-Pet ฝั่งผู้ชายแล้วหลังจากนั้นก็มีการพัฒนามาใหม่ในช่วงปี 1997 ออกมาเป็นดิจิมอนย่อเลยก็ยังเป็น V-Pet อยู่แต่ก็มีเป็นแบบรูปแบบเกมที่เป็นเกมคอมออกมาแล้วก็มีเป็นหนังสือการ์ตูนออกมา
อืม ครับ
จนกระทั่งในปี 1999 ไม่ต้องประมาณปลายปี 1998 เริ่มทำออกมาเป็นการ์ตูน
อืม
แล้วก็เกมของ Play 1ให้เล่นกันก็จะเป็นดิจิมอนที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือภาคแรกก็คือ
เพย์หนึ่งใช่
Digimon Adventure ไทจิอย่างที่ แฟนๆดิจิมอนนั้นชอบกันนั่นเองนะครับผม
ชอบ และหลงไหลกัน
ใช่แล้วก็ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมดิจิมอนยังมีฉายอยู่
ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนกับโปเกมอน
อืม
แต่ว่าก็ยังมีมาเรื่อยๆโดยเฉพาะเกมเนี่ยจะมีมาแทบทุกปีในหลายรูปแบบตอนนี้ก็มีทั้งเวอร์ชันเกมมือถือจนกระทั่งเวอร์ชันคอนโซล
ใช่ครับ
ก็มีนะครับผมทีนี้ก็กลับมาที่งานตัวนี้ก่อนอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นงานพรีเมียม Capsule Mascot Collection ซึ่งตัวนี้ทำออกมาในเนื่องการครบรอบ 20 ปีของดิจิมอน
โอ
พอดีเล้ยอันนี้ออกมาในช่วงปี 2018ก็อย่างที่บอกว่า
โอ้หลายปีแล้วนะหลายปีแล้วนะ
ใช่ดิจิมอนเกิดมาในปี 1997 ใช่ไหมในฐานะไอ
ใช่
VPS เหมือนทามากจิ
ใช่ ทำมันก็จิ
แล้วก็เริ่มมาเป็นแบรนด์คำว่าดิจิมอน
อืม
ในปี
อืม
1998ก็เลยออกนี่มาเพื่อเฉลิมฉลอง ความจริงเซตนี้เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่อีกตัวหนึ่งอีกเซตหนึ่งซึ่งเป็น เบอร์ 2 แต่จะมี 3 ตัวแล้วก็มีดิจิมอนตัวใหม่ที่เพิ่งเกิด นี่ก็ในฐานะที่ครบ 20 ปีพี่ต้องก็เลยได้ซื้อมานะครับ หน้ากล่องนะครับผมก็จะมีดิจิมอนให้เห็นอยู่ 3 ตัวนะครับ มีเมลามอนนะฮะ
ครับ
แล้วก็แอดรามอน 2 ตัวนี้พี่แฮมจะค่อนข้างคุ้นอยู่ เพราะว่าเห็นได้แทบทุกภาค
คุณ ใช่ครับ
แม้กระทั่งในเวอร์ชันเกม แต่ตัวนี้นะครับผม คือถ้าเป็นแฟนๆดิจิมอนภาคเก่าๆเนี่ยจะไม่เห็นเลย เพราะว่ามันเพิ่งเกิดใหม่ในช่วงครบรอบ 20 ปีนี่แหละ คือบริสเกมอนนะฮะ
อืม
เป็น สายเกมอนตัวใหม่ เดี๋ยวพี่ต้อนจะเข้าไปเจาะลึกข้างในนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เขียนนะครับผมที่มุมขวาล่าง
สายล่าง
Digital Monster Capsule Mascot Collection Premium Version 1.0 นะครับผมก็มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะฮะ
ครับผม
ซ้ายล่างเลยก็คือตราสัญลักษณ์ของโตเอะ โตเอะแอนิเมชัน
ตัวเอมาอีกแล้ว
ใช่โตเอะแต่ไม่ใช่คนละอย่างกับโตเอะแบบไรเดอร์แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสี่เหลี่ยมสีแดงนะฮะ bandai นะครับผมอันนี้เป็นสีแดงอยู่
bandai เดี๋ยวทำไมอันนี้ถึงเป็นสีแดงเพราะว่าปี
ก็ยังไม่
อันนี้ออกตั้งแต่ปี18ถูกไหม
ใช่ 18 ไม่เริ่มมีการรวมกับสปิริตแล้วแต่อันนี้ยังเป็นสินค้าที่อยู่ในฐานะ
ยังไม่ rebrand
bandai ปกติเหมือนเดิมไม่ใช่ bandai สปิริต
อ๋อ อืม
เพราะนั้นก็เลยเป็น bandai สีแดงอยู่นะครับผมเอาละฮะด้านข้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์นี่ ขึ้นเลยนะครับผมใช่ดิจิมอน20
ดิจิมอน20 ปี
ปีสัญลักษณ์ครบ 20 ปีนะครับอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยความจริงตอนที่มันออกอ่ะมันเลย 20 ปีมาแล้วแหละแต่เขาออกในการเฉลิมฉลองนั่นเองนะครับผมเอาละฮะด้านล่างก็เขียนพร้อมกับรูปบริสเกมอนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ดิจิมอน
ครับ
Capsule Mascot Collection ไม่มีอะไรบ้างอีกด้านหนึ่งก็เป็นตาสัญลักษณ์ใช่ดิจิมอน
ครับ โลโก้
digitalmonster ปกตินะครับผมด้านบนก็เหมือนกับด้านล่างแค่เป็นรูปของเอลามอนกับแอดรามอน
ครับ อืม
นะครับผมด้านหลังก็ไม่มีอะไรฮะ
คำเตือนต่าง
มีเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะและอันนี้พี่ต้องอ่านได้มากนะครับผมจะขึ้นซับมาให้นะครับผมว่าDigital Monster Capsule Mascot Collection กับอิมะชินคาสึรุ
ๆอืม
ซึ่ง ถ้าซับใส่ก็ประมาณว่าแคปซูลคอลเลกชันบัดนี้มันได้ เปลี่ยนร่าง
อืม
แต่ชินคะปกติแปลว่าวิวัฒนาการนะ
ใช่
แต่เราชินกับคำว่าเปลี่ยนร่างไง
ถูกต้อง
นั่นแหละปล่อยไป ในเซตนี้นะครับจะมีมาให้ทั้งหมด8ตัวขอเรียกชื่อมันว่าเซตวิวัฒนาการของ Agumon
ครับ
เพราะที่เห็นนี้นะครับผมด้านหลังทั้งหมดเลยที่เห็นนี่คือเป็นการพัฒนาของ Agumon เลยแค่มันจะไม่ใช่
ครับ
ของสาย Agumon ที่เราเห็นในแอนิเมชัน มันคือความเป็นไปได้ของ Agumon อย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่ต้องก็จะไปเจาะลึก ในแต่ละตัวนะครับผม
ครับ ผม
ก็หมดแล้วก็ไม่มีอะไรมากอันนี้คำเตือนต่างๆแล้วก็สัญลักษณ์กาชาปองผู้ที่มีอายุ15ปีขึ้นไปนะครับเหมาะสมกับนั่นนะฮะแล้วก็นอกนั้นก็
ครับ
สแกนทำแบบสอบถามอะไรต่างๆแล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว bandai ที่อยู่อะไรต่างๆแค่นั้นนะครับผมพร้อมบาร์โค้ดอันนี้ไม่อะไรมากอู้ยับ ยับยังไงวะเนี่ย
กล่องขาดไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราไม่ได้สนใจกล่องอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็นี่คือรอบๆกล่องทั้งหมดนะครับอย่างที่ขึ้นภาพไปนะฮะเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าพี่แฮม
ไป
เย้3 2 1อ๋อ
โน
เฮ้ยอู้ บิสเกมอนมันตัวใหญ่เลยอ๋อ
เดี๋ยว อันนี้มันมีนี่ด้วยล็อต
เด็ก
ใช่
เลขล็อตเลขล็อต
serial number นะครับผมรู้สึกว่าข้างหลังไม่ใช่ข้างหลังอันนี้ก็มีนะ เลขเดียวกันไหม
ต้องเลขเดียวกัน
059
ใช่ใช่เลขเดียวกัน
แหละต้องเลขเดียวกันแหละ
โอเคเลขเดียวกันโอเคแสดงว่าให้มาถูกนะครับผมใช่นะฮะก็อย่างที่บอกเลยครับมี8ตัวนะครับผมก็เราเอาออกมากันเลยดีกว่ารู้สึกว่ามันจะค่อนข้างต่อแล้วนะอ๋อยังไม่ต่อยังไม่ต่อไม่ต่อนี่บางตัวไม่ต้องต่อแหละเพราะว่า
นี่
<laughs> มันเป็นตัวอยู่แล้วนะครับผม
อยู่ในพลาสติก
อันเนี้ยพูดเลยว่า พี่แฮมคือ ตัวอื่นเนี่ยมันออกมาหมดแล้วในรูปแบบของปากกาชาปองปกติพูดง่ายๆเลยกล่องเนี้ยพิเศษก็คือตัวบริสเกมอนนี่แหละ
ครับ ครับ
นอกนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าออกมาใน ลายให้มันเหมือนกับว่า อย่างที่พี่ต้องบอกเป็นการพัฒนาของ
อ๋อ
Agumon
มีตัวนี้ด้วยว่ะสุดยอด
ใช่แอดามอนนะฮะ แล้วก็ที่พี่แฮมพูดเมื่อกี้นะครับว่ามันให้มาเป็นเมทัลเกมอนแบ็กนะฮะพี่ต้องก็ไม่รู้ว่าทำไมมันให้มา
ใช่ครับ
คือทำไมมันไม่ให้เป็นเมทัลปกติมานะฮะก็
สุดยอด
ปล่อยมันไปนะครับผม
ทำไมถึงเป็นร่างแบ็คนั่นแหละ
นั่นแหละ
สงสัย
เอาเถอะแต่อย่าพี่ต้องอธิบาย มันมีความเกี่ยวข้อง่ได้แต่ว่า
นี ดูน้อง
ร่างแบ็คคือร่างแบ็คเหนียวอะเหรอ
นี่ชื่ออะไรนะจำไม่ได้จำได้แต่ Agumon
โคโลมอน
อย่างน่ารักเลย
เอาละฮะเพราะนั้นตัวที่จะประกอบก็จะมีแค่บริสเกมอนนะครับผม
ครับ
นอกนั้นก็แกะปกตินะก็ให้พี่แอมแกะเลยนะครับผม
ทำไมเขามาแค่หัวเองอะไอ้ชมพูกับตัวดำๆอะ
แกะอะไร
ก็
ไม่ร่างมันแค่นี้ร่างมันแค่
นี่คือทั้งตัว
เหรอ
ใช่อันนี้คือร่างเริ่ม
นี่คือร่างเรื่อง
นี่ร่างเริ่มนี่ร่างเริ่ม
ทำไมมันเหมือนชาโค
อันนี้ร่างสอง นี่สรุปไม่ได้ต้องต่ออะไรเลย
ก็กาชาปองอ่ะมันจะเอาอะไรมากแหม
ดีแล้ว
ไม่แบบกาชาแต่อันนี้มึงสั่งตรงนี่เหรอ
ไม่มันก็ยังเป็นถือว่าเป็นสินค้ากาชาปองไง
อ๋อ
แค่แทนที่มันจะอยู่ในไข่นะมันก็มาเป็นกล่องเพราะว่ามันครบเซ็ตไงไม่ต้องไปสุ่มนะครับผม
ครับ งั้นอันนี้กูแกะเลยนะ
แกะเลยอย่ามาตั้งโชว์นะครับแล้วเราก็จะมาดูกันทีละตัวนะฮะ
ไปครับ
โอเคครับผมและนี่ก็คือแคปซูล
ครับ
Mascot Collection แบบแกะออกมานะครับผม 8 ตัวเฮ้ ก็เริ่มด้วยตัวแรกเลย อันนี้ก็คือโบตามอนนะครับผมหลายคนก็ ต้องมีคุ้นกันบ้างแหละ ถึงจะไม่ได้ออกมามากอ่ะพี่แฮมก็มีคุ้นบ้าง
คุ้น คุ้นคุ้น
แต่ว่าก็น้อยหน่อย เพราะว่ามันคือร่างเริ่มต้นของในหลายๆตัวเลย
แต่ถ้าถามว่า
เริ่มคุ้นหนักๆคืออันไหนโคโลมอน
คุ้นจากไหน คุ้นหนักๆคือตัวนี้
ใช่
อ่า
ก็อันนี้ก่อนเลยว่า โบตามอนนะครับผมก็เป็นดิจิมอนเลเวล เด็กทารกที่ 1 ใช่แรกเกิดเป็นดิจิมอนประเภทสไลม์เห็นนี้เป็นสไลม์นะ
แรกเกิดแรกเกิด ไม่ยุ่งกับสลาม
<laughs> ไม่ใช่สไลม์ตัวสีฟ้าไม่เอา
<laughs>
<laughs> ดิจิมอนประเภทสไลม์เป็นรูปแบบ ข้อมูล
ครับ
อย่างที่บอกว่านี่เป็นสัตว์จากข้อมูล
เรียกว่า digital world แล้วกัน
ใช่ digital world เพราะฉะนั้นมันจะถูกแบ่งออกมาเป็น 3 ประเภท
ครับ
ได้แก่รูปแบบของ ข้อมูลหรือ Data แล้วก็มีวัคซีน
อืม อืม
แล้วก็มีไวรัส ก็เหมือนกับว่าข้อมูลที่อยู่ในโลก
ครับ
คอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับผม
อืม
แต่ละตัวเนี่ยชื่อมันมีความหมายหมดแหละ
อืม
อ่ะอย่างโบตามอนนี้นะครับผมโบตามอน มาจากคำว่าโบตาโมจิ ซึ่งมันจะเป็นขนมชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นที่เป็นลักษณะของถั่วแดงบด สอดไส้ด้วยโมจิ
อืม
เป็นขนมในช่วงฤดูหนึ่งของญี่ปุ่น
ถั่วแดงบด ข้างในเป็นโมจิ
ใช่
ไม่ใช่ข้างนอกโมจิข้างในถั่วแดง
ปกติถ้ามันจะเป็นข้างนอกโมจิใช่ไหมแล้วก็ข้างในเป็นถั่วแดงบดอะไรอย่างนี้
อ่าแต่ข้างในถั่วแดง
แต่มันจะมีขนมที่นั่นแหละโบตาโมจิเป็น โมจิอยู่ข้างใน และเป็นถั่วแดงบดอาจจะบดไม่ละเอียด แต่ก็เป็นบดๆแหละ แล้วก็คลุมไป มันจะเป็นอีกชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยน่ากินน่ากิน
แค่ฟังแล้วก็น่ากิน
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งมันก็ไม่เชิงสีดำแหละ แต่ว่าหลายคนเขาก็มองเป็นสีดำทีนี้อีกคำหนึ่งมันจะมี คล้ายๆกับแปลว่าถ่าน มันก็เลยออกมาเป็นสีดำนะครับผม
ครับ
นี่ก็คือชื่อแล้วก็เปรียบกับลักษณะของโบตามอนนั่นเองนะครับ ต่อมาที่ตัวที่2
ครับ
อันนี้คือโคโลมอน เป็นร่าง ทารกที่2นะครับ เป็นดิจิมอนประเภทตัวเล็ก
กึ่งสลามแหละ
มันไม่ใช่สลามอ่ะ มันบอกแค่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็ก มันไม่ใช่สลามแล้ว มันเริ่มแบบว่าเป็นตัวตนแล้ว เป็นดิจิมอนประเภทข้อมูลเหมือนกัน
ถ้าไม่บอกว่ามันเป็นดิจิมอนนี่กูนึกว่าเป็นอสุจิ
โคโลมอนนะฮะก็เป็นหลายคนเนี่ยคุ้นมาก เพราะว่าถ้าจะเห็น Agumon ต้องเห็นโคโลมอน
ถูกต้อง
ทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเกมหรือภาคทีวีซีรีส์
เพราะว่ามัน
อนิเมะนะครับผมใช่
เริ่มมาก็เห็นตรงนี้แล้ว
เริ่มมาจะเป็นที่โคโลมอนไม่ใช่ที่โบตามอนจะน้อยมาก
ใช่ครับ
ซึ่งโคโลมอนนะครับก็คำว่าโคโลในภาษาญี่ปุ่นจะหมายถึงการกลิ้ง
กลิ้ง
กลิ้งไปกลิ้งมาก็จะเป็นลักษณะของดิจิมอนตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเอาจริงมันไม่ควรชื่อว่าโคโลมอนนะเพราะว่าโคโลโคโลมันแปลว่ากลิ้งใช่ไหมแต่ลักษณะของตัวนี้มันไม่ได้กลิ้งมันกระโดด
อ๋ อ
มันกระโดดเนี่ยดึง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 
ใช่
นะครับนี่ก็คือตัวที่2นะฮะทีนี้มาตัวที่3เลยเรียกได้ว่าเป็นมาสคอต
ครับ ของเรื่อง
จนถึงปัจจุบันของซีรีส์ดิจิมอนนะครับ Agumon นะฮะเปลี่ยนจากข้อมูลตอนนี้มาเป็นดิจิมอนประเภทวัคซีนแล้วเป็นดิจิมอนรูปแบบสัตว์เลื้อยคลาน ดิจิมอนร่างวัยเด็กนะครับผม
จะบอกว่าสัตว์เลื้อยคลานก็ไม่เชิง
ก็ไดโนเสาร์อ่ะ
เอ้ย
คือความจริงมันก็คือดิจิมอนไดโนเสาร์ร่างเด็กอะไรซึ่งคำว่า Agumon คำว่าอากูเนี่ยมันหมายถึงเสียงเคี้ยว ใช่เสียงเคี้ยวและถ้าแปลไทยชื่อนี้นะครับผมก็จะได้ชื่อว่ากรุบกรุบมอน
มึงไม่ควรแปลไทย
ไม่ก็ลองคิดดูว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นไงอันนั้นเขามาเป็นภาษาญี่ปุ่นไหมถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยเราก็จะได้ชื่ออารมณ์ประมาณนี้แหละกรุบกรุบมอน
เออเออ เออโอเค
นะครับผม นี่คือความหมายของชื่อนี้นะครับซึ่งก็เหมือนกับลักษณะของตัว
ครับ
Agumon เลยที่ว่าค่อนข้างชอบกินมีท่าไม้ตายคืออะไร
เมตาเฟรม
Baby Frame
เออเนาะ
โอเคจบกันไปแล้วสำหรับ Agumon นะครับผมขวัญใจของติ่งดิจิมอน
เออ
เอาล่ะแล้วก็พี่ต้องจะขอข้ามตัวนี้ไปก่อนมาที่ตัวนี้นะครับผมงาชื่อ
เออ บอกไอ้เกรมอน
บอกแม่ง เกรมอนนะครับดิจิมอนประเภทวัคซีนเช่นกัน
เออ
ดิจิมอนรูปลักษณ์ของไดโนเสาร์
ครับ
ชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจนใช่
นะครับผมแล้วก็ เป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัย
อืม
ลืมบอกไปเลยว่าก่อนหน้านี้ตอนระหว่างที่เราแกะพี่แฮมถามว่าทำไมมันใช้ท่านี้คือบอกเลยว่าท่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี้ยพี่แฮมบอกว่ามันดูไม่สมจริงมากแต่พี่ต้องจะบอกว่าไอเนี้ยมันสมจริงที่สุดแล้ว มันสมจริงกับภาพ
อ๋อ
illust แรกที่ออกมาเป็นดีไซน์และที่แบบว่าข้อมูลอะไรเนี่ยมักจะใช้ภาพนี้ เซตกาชาปองชุดนี้ทำ ตาม illust นั้น
ทำจากอีรัสนั้นอืม
ซึ่งถ้าเกิดเอาภาพมาเทียบของแต่ละตัวซึ่งก็ได้เห็นไปแล้วบ้างนะครับคือจะค่อนข้างเหมือนกับภาพ illust 100% เลยพี่ต้องอาจจะถือองศาไม่ใช่แหละแต่ว่าอาจจะประมาณนี้ภาพที่ขึ้นมาประมาณนี้
แต่ส่วนใหญ่ภาพ art ก็จะประมาณนี้แหละ
คือที่เห็นเนี่ยเป็นภาพ art ของแต่ละตัวนี้เลยนะครับก็เป็นร่างพัฒนาต่อมาจาก
ใช่
Agumon นั่นเองนะฮะอย่างที่เห็นว่าจะเป็นไดโนเสาร์
ครับ
อยู่นะครับผมซึ่งท่าไม้ตายหลักก็คือ
เมกาเฟรม
yes sir ซึ่งตัวนี้นะครับ Greymon นะครับผม Grey ทบทวนภาษาอังกฤษกันหน่อยแปลว่าอะไร
Grey สีเทา
ถูกต้องนะครับผมทำไมถึงชื่อนั้นล่ะ
เดี๋ยวรอดูร่างสมบูรณ์
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเหรอ
<laughs> Grey นะครับผมใช่แปลว่าสีเทานะฮะแต่ในกรณีนี้ไม่ใช่นะครับผม Grey ถ้าเป็น adjective มันจะมีความหมายว่าเก่าแก่
เออ
ซึ่งมันจะตรงกับ ในการเป็นพวกของ Agumon เลยเพราะว่า ในเซตเขาเรียกอะไรสายของ Agumon เนี่ยเป็นเรียกว่าดิจิมอนตัวแรกที่พัฒนามา
อืม
ก็เรียกได้ว่าเหล่าบรรพบุรุษของดิจิมอนอ่ะตัวแรกๆที่ได้พัฒนาเก่าแก่สุด
ตัว ตัวเริ่มแรกว่างั้นเถอะอืม
ใช่ กับอีกความหมายหนึ่งนะครับผมคือถ้าเกิดสมมุติว่าดูจากชื่ออย่างที่เห็นขึ้นมาในกล้องเยอะๆนี่เลยนะครับผมมันน่าจะเป็นคำย่อจากคำว่า great
Great
ที่แปลว่ายิ่งใหญ่
อืม
ซึ่งก็เหตุผลน่าจะคล้ายๆกันก็คือเหมือนกับจะว่าให้ สายของ Agumon เนี่ยเป็นค่อนข้างตัวที่เด่นสุดแกร่งสุดใน
ครับ ตัวเอกแหละ
ใช่ของดิจิมอนนั่นเองนะครับผมนี่คือความหมายของชื่อนะครับผมเกรมอนนะฮะ
ครับ
กับท่าไม้ตายเมกาฟรีมทีนี้มาเมลามอน นะครับผม
นี่เรียกเรียงนี่เรียกเรียงเหรอ
งงใช่ไหม เรีย
อ่ะต่อต่อ
งเพราะอะไรนี่คือดิจิมอนไฟ
ครับ
อย่างที่เห็น <laughs> เพราะตัวมันเป็นไฟนะครับผมประเภทคือวัคซีนแต่บางกรณีเป็นข้อมูลมันก็เหมือนกับกฎของเขาเรียกอะไรการเป็นข้อมูลอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าดิจิตอลอะไรพวกเนี้ยคือบางทีอ่ะข้อมูลแตกต่างมันก็เป็นได้ทั้งแบบ ไวรัส
อ่า
ข้อมูล
อ่าอ่าเข้าใจเออบิดไปบิดมา
วัคซีนอะไรเงี้ย ใช่ดิจิมอนก็เลยเหมือนกันว่าบางตัวเนี่ยย้ำว่าบางตัวนะไม่ได้เป็นทุกตัว อาจจะเป็นมีมากกว่า1อย่างบางทีเป็นแม่ง3อย่างหมดเลย
อืม โอเคเข้าใจ
หรือบางตัวเนี่ยมีเสริมขึ้นมาหน่อยคือเป็นไม่สามารถระบุได้ ก็จะเหมือนกับว่าข้อมูลที่เราจะไม่สามารถระบุประเภทได้
อืม
เป็นเปรียบกับดิจิมอนตัวนั้นเป็นเหมือนข้อมูลประเภทนั้นนะครับผมซึ่งเห็นไฟอย่างนี้นะครับผมมันถูกจัดอยู่ในประเภทมังกร
ครับ อืม
<laughs> งงใช่
ตรงไหนมังกรมึงวะ
ตรงไหนมังกรใช่ไหมถ้าอธิบายง่ายๆที่มันนับเป็นมังกรได้เพราะมันพัฒนามาจาก Agumon
อ๋อ
นี่เป็นอีกสายหนึ่งของ Agumon นะครับผมพี่ต้องอยากจะพูดเลยว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่ทำให้พี่ต้องเนี่ยค่อนข้างชอบดิจิมอนมากเลยคือ
ครับ
มันจะมีความแตกต่างเสน่ห์เลยระหว่างของโปเกมอนและดิจิมอนถ้าเกิดโปเกมอนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเหมือนกับว่าเราจับ
อืม
monster ได้ตัวหนึ่งเหมือนกับว่ามีสัตว์เลี้ยงเราก็ฝึกฝนเลี้ยงดูให้มันเติบโตขึ้น
ครับ
ก็จะสื่อเหมือนกับว่าเป็นการเจริญเติบโตแต่ดิจิมอนเนี่ยจะเปรียบเสมือนเหมือนกับว่าการพัฒนาที่ไม่มีจำกัด
อืม
เพราะว่า ดิจิมอนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับโปเกมอนที่แบบว่าพิกจู
อืม
พิกาจูและไลจูจะเป็น step ของมันเมื่อเขาเรียกอะไรเติบโตขึ้นก็เป็นลำดับลำดับแต่ดิจิมอนเนี่ยไม่ใช่
อืม ครับ
อันนี้อย่างที่เราเห็นว่าเป็นเซตของ Agumon
ครับ
อย่างที่พี่ต้องเรียกแต่ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนเซตหนึ่งเท่านั้น
อืม
ซึ่ง จากโบตามอนเนี่ย
ครับ
มันอาจจะพัฒนาเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่โคโลมอน
ก็คือข้ามไปเลย
เป็นตัวอื่นไอ้วัยเด็กตัวอื่น
อ่า
แล้วโคโลมอนเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาเป็น Agumon เสมอไป
ใช่
เป็นตัวอื่นด้วยและในตัวและ Agumon ก็อาจจะเป็นตัวอื่นเหมือนกัน
อ๋อก็คือแตกออกไปได้อีก
ใช่และตัวหนึ่งเนี่ยสามารถแตกได้มากกว่า10แบบ
อืม
ซึ่งหมายความว่าถ้านี่10แบบนี่10แบบ10แบบ10แบบมันจะแตกแขนงไปขนาดไหน
ก็เยอะ
ใช่
อืม
ถึงบอกว่ามันคือการพัฒนาที่ไม่จำกัดและในการพัฒนาของดิจิมอนเนี่ยโดยเฉพาะดิจิมอนที่อยู่กับตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นดิจิมอนธรรมชาติทั่วไปก็เป็นเหมือนกับโปเกมอนเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นดิจิมอนที่อยู่กับตัวเอกบางทีเนี่ยจากที่เราเห็นกันว่าจากนี่
อืม
แม่งเป็นนี่
อืม หือ
อ้าวก็ว้าเปลี่ยนร่างไง
อ๋อ เออใช่
ใช่ไม่เหมือนกับโปเกมอนที่ว่าต้อง
ต้องเป็น step
พิจู
อืม
พิกาจูไลจูเท่านั้นไม่มีจากพิกจูเป็นไลจู
อืม
ต้องโตโตโตแต่นี่คือสามารถ เปลี่ยนจากบางทีอย่างโบตามอนเนี่ยแล้วก็มาเป็นบริสเกมอนได้เลยอยู่ที่บางเงื่อนไขว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีความแบบบ้าบอ
อืม
เหมือนอย่างที่พี่ต้องเคยพูดในคลิปของลิซาดอน
ครับ
ที่ว่ามึงเป็นมังกรแต่มึงไม่ใช่มังกร
อืม เออ
โปเกมอนจะมีเรื่องนี้
เข้าใจ อืม
มึงรูปร่างมันเหมือนอย่างหนึ่งแต่มันไม่ใช่ เพราะบางอย่างที่ว่ามันต้องใช่มันเป็นธาตุ
<laughs> เออ
ลิซาดอนไม่ใช่ธาตุมังกร
อืม
เลยไม่ได้เป็นมังกรบางตัวไม่ได้ดูหน้าตาเป็นมังกรแต่เสือกเป็นมังกร
โถ
เพราะมึงธาตุมังกร
เออ
ดิจิมอนก็มีเหมือนกันแต่มันจะค่อนข้างมีเขาเรียกอะไร เหตุผลสนับสนุนแต่มันก็เป็นความบ้าบออย่างที่เห็นว่า
ครับ
Agumon นะครับผมเกมอนอะไรต่างๆสาย Agumon เนี่ยเป็น virus buster หมด
อืม
ก็คือมีความสามารถในการ ทำลายไวรัส แต่มันจะมีดิจิมอนไวรัสบางตัวเนี่ยอย่างเช่นดุกมอนของภาคเทเมอร์
อืม ครับ
ดุกมอนเป็นดิจิมอนประเภทไวรัส
อืม
เหมือนกันแต่ว่าเป็น virus buster
ไวรัสที่ฆ่าไวรัสอีกทีเข้าใจ
ใช่ ซึ่งไม่ค่อยขัดแย้งกันแต่มันก็ใช่อย่างที่บอกเข้าใจได้เพราะเหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ใช่ อืม
ที่เราสร้างไวรัส
ถูกต้อง
แล้วก็ไปฆ่าไวรัส
อืม
หรือเหมือนกับวัคซีนอะไรกันเราก็สร้างจากไวรัสเหมือนกัน
อืม
มันก็ข้างมีอะไรสนับสนุนแต่มันก็เป็นความขัดแย้งอะตลกว่าไอ้เหี้ยมันเป็นไวรัสแต่มันเป็น virus buster มึงฆ่าตัวเองซึ่งในเรื่องของดิจิมอนเนี่ยจะมีอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับผมก็เป็นความฮาแต่ก็เป็นความสนุกนะฮะทีนี้เรามาที่นี่บ้างนอกเรื่องมานานแล้วเมลามอนนะฮะเมลา จะมีความหมายว่าการเผาไฟ
อืมก็คือไฟท่วมตัวอย่างเงี้ยแหละเออเข้าใจเออ
ใช่ไฟท่วมตัวเผาไงเมละเมละแต่เหมือนกับว่าโอ้เผาไหม้ร้อนร้อน
เออ
ก็เหมาะสมที่มันไฟทั้งตัวแอร์ดามอนนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสายที่โบตามอนหรือ
ครับ
Agumon แล้วกัน <laughs> สามารถจะวิวัฒนาการได้นะครับผมก็เป็นประเภทวัคซีนเหมือนกันเป็น ร่างโตเต็มวัยเหมือนกับเกรมอนแล้วก็เมลามอนแต่ว่าดิจิมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนรูปแบบของสัตว์ในเทพนิยาย
อืม ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าชื่อมันไม่ได้สื่อหรอกว่ามันเป็นสัตว์ในเทพนิยายแต่ว่าด้วยดีไซน์ของมันเนี่ยมันจะมาจากสัตว์ในเทพนิยายตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอมฟิเทีย
แอมฟิเทีย
จะเป็นลักษณะของรูปแบบมังกรจะเรียกมังกรได้ไหมถ้าเอาตามดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของงู
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน
คุณพาไปดูมันจะเป็นลักษณะงูชนิดหนึ่งที่อยู่ในตาประจำตระกูล ไม่ใช่ตาตระกูลเหมือนกับว่าตาสัญลักษณ์ที่อยู่ในประเทศยุโรปเป็นตาที่ใช้ใน
อืม
เหมือนกับว่าเรื่องราวหรืออะไรต่างๆก็เรียกว่าสัตว์ในเทพนิยายได้แหละ
ครับ
นะครับผมซึ่งเขาจะบอกว่ามันจะเป็นลักษณะของงูที่มีปีก ก็เลยจะออกมาเป็นลักษณะนี้ โอเค เราจบกันที่แอร์ดามอนไปแล้วนะครับกับแอมฟิทาแอมฟิที
ครับ อ่ะแล้วชื่อมันมีความหมายอะไรไหม
แอร์ดามอนไง
แค่นั้น
ก็ลงตัว
เออ
มังกรลม
เออ
มังกรอากาศ
เอออ่ะจบ
นะครับผมเอาละเรามาถึงนี่กันนะครับผมตัวที่พี่แฮมสงสัยนะครับผม
ครับ
เมทัลเกรมอนนะครับผมถ้าชื่อเดิมเนี่ยมันคือเมทัลเกรมอนร่างไวรัส
ครับ
แต่เรามักจะเรียกว่า Black Metal Greymon
แบล็ก
หรือ Metal Greymon Blue อะไรก็ว่าไปข้างๆมีหลายชื่อ
ใช่
เป็นดิจิมอนประเภทไซบอร์ก ร่างสมบูรณ์เป็นรูปแบบไวรัส
อืม
ก็มีท่าไม้ตาย เหมือนกับตัวเมทัลเกรมอนปกติเลยคือ Giga Destroyer
อืม
นะฮะที่ยิง
ไม่จ่าย
ตอร์ปิโด missile ออกมาจากอกนั่นเองนะครับผม
ครับ
แต่นี่จะอยู่ในจักรวรรดิของMetal Empire ก็คืออาณาจักรโลหะ
ครับ
ด้วยการที่ว่าเป็นโลหะ และอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่พี่ต้องเพิ่งรู้มาไม่นานนี้เลยกับ
ว่า
เมทัลเกรมอนไม่ว่าจะเป็นไอ้ร่าง Blue หรือร่างปกติก็ตาม แขนเนี่ย มันเป็นแขนเดียวกับตัวมุเกนดรามอน
มันเหรอ
ไอตัวดิจิมอนไดโนเสาร์เหล็กที่ได้สู้กันตั้งแต่ในภาคแรกที่เป็นเหล็กตัวใหญ่นั่นแหละแขนเดียวกันเลย
อ๋อ เออ
ก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับว่าสายวิวัฒนาการจนไปถึงขั้นนั้นได้นะครับผม ทีนี้ถามว่าเนี่ยทำไมให้มาอันนี้เป็นไวรัสก็น่าจะตอบมาที่ตัวนี้นะครับผมบริสเกรมอน
ไม่รู้ เออ ครับ
ลืมบอกไปนี่เมทัลเกรมอนก็ไม่มีอะไรเมทัลโลหะ
ใช่ครับ
<laughs> ตามชื่อเลยไม่มีอะไรมาก อันนี้นะครับผมบริสเกรมอนเป็นดิจิมอนตัวใหม่ที่เกิดขึ้นในปี
เอ้ย อืม
2017 เลย ประเภทไวรัส
ครับ
นั่นน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมให้ตัวนี้มา
อืม
เพื่อให้มันค่อนข้างต่อเนื่องนะครับผมเป็น ดิจิมอนประเภทไซบอร์กเหมือนกันเป็นร่างสุดยอด
ครับ
นะครับผมสายพัฒนาใหม่ของ Agumon อย่างที่บอก ซึ่งเกิดขึ้นมาในปี 2017 ให้เป็นเหมือนกับสายพัฒนาที่ 2 ในการใช้แบบรูปแบบของการยิง
อืมครับ
อย่างที่รู้กันว่าอย่างถ้าสายพัฒนาดั้งเดิมของ Agumon ที่เรารู้กันก็คืออะไร
วอลเกมอน
ใช่ ซึ่งก็เป็นการใช้กรงเล็บ
ครับ
อาวุธระยะประชิดในการฟันนี่ก็เหมือนกับว่าปรับรูปแบบมาใหม่ให้เป็นอาวุธประเภทยิงนะครับผม
ถูกต้อง ยิงไก่อาวุธระยะไกล
ซึ่งก็จะมีอาวุธอย่างข้างหน้าเลยก็เป็นอาวุธที่เรียกว่า Plasma Stake
อืมไอสัตว์ยิงสเต็กออกไปเงี้ยเหรอ
ใช่ ออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าคนละความหมายเขียนกันคนละแบบ
อ๋อ
นะครับผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ายิงปืนพลาสมาที่ออกมาเป็นรูปแบบว่า เข็ม ต่อเข้าไปตามความหมายนะครับผม stake มีความหมายเหมือนเสาเหล็ก
อ๋อ อืมเข้าใจ
ลิ่มนะครับผม แล้วพร้อมกับอาวุธข้างหลังเลยที่ชื่อว่า Thunder Vania
อืม
ก็จะเป็นการเอาปีกที่เหมือนกับปืนเนี่ยมาข้างหน้ายิงเหมือนกัน แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งเป็นท่าป้องกันที่มีชื่อว่า Electric Guard Elect Guard เป็นการปล่อยพลังพลาสมาออกมาในการป้องกัน
อืม
ซึ่งตัวนี้นะครับผมเกิดมาเนี่ย
โห
ไม่ทันไรปุ๊บได้ฉายทันทีเหนือคาดมากก็คือ
ดีจัง ดีจัง
จากดิจิมอนแอดเวนเจอร์ภาคที่เพิ่งจบไปก่อนภาคล่าสุดที่ฉายนี้ซึ่งเป็นภาค
อืม ครับ
reboot มาจากภาคปี 1999 ใน
ครับ
ศึกที่ว่า ศึกหนึ่งเนี่ยคือในระหว่างที่เมทัลเกมอนที่ไม่ใช่สีนี้เมทัลเกมอนสีปกติเนี่ย
อืม ครับ
กำลังสู้กับ ศัตรูกลุ่มหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่เหมือนกับว่ามีปฏิกิริยาไฟฟ้า
อืม
ทำให้ปฏิกิริยาไฟฟ้านั้นนะทำปฏิกิริยากับดิจิไวแล้วก็ร่างของเมทัลเกมอนทำให้กลายร่างเป็นบริสเกมอนตัวนี้ขึ้นมาซึ่งก็สมกับชื่อนะครับผมว่าเพราะว่าบริสเนี่ยเป็นภาษาเยอรมันแปลว่าไฟฟ้า
ครับ อืม
นะครับผมนะนี่ก็เป็นอีกประเด็นเลยที่พี่ต้องเนี่ยชอบมากแล้วแบบว่าคือ
เท่ากับว่าตัวนี้พื้นฐานมาจากวอลเกมอนแต่ว่าเป็นธาตุไฟฟ้า
เรา มันคือ
ใช่ไหม
อย่างที่บอกว่ามันคือสายเกรมอนในอีกรูปแบบหนึ่ง
อ๋อ
นั่นเองก็อย่างที่พี่ต้องบอกว่าการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุดการพัฒนาที่
มันไม่ได้มีข้อจำกัดในการพัฒนาร่าง
ใช่ อยู่ที่เงื่อนไขนะและอยากให้ดิจิมอนเนี่ยเล่นมานานแล้วซึ่งในที่สุดมันก็เล่นกับภาคนี้สักทีว่าเฮ้ยมันไม่ต้องแบบมาแปลงร่างเป็นเฮ้ยจาก Agumon ไปเป็นเกมอนนะให้พัฒนามาเป็นตัวอื่นก็ได้แบบให้มีเล็กน้อยคือมันจะสื่อเรื่องของดิจิมอนได้ดีมากว่าเฮ้ยคุณสามารถพัฒนาไปใน
ก็คือ ไปร่างไหนก็ได้
ใช่ตามสถานการณ์ตามอะไรสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น
โดยที่ไม่มีข้อ
บางทีอาจไปอยู่ในอีกที่หนึ่งก็อาจจะเกิดเป็นอีกร่างหนึ่งก็ได้อะนี่อยู่ในพื้นที่ที่ตอนในเรื่องมีสายฟ้ามากทำให้เกิดร่างนี้ขึ้นมา
เข้าใจได้
แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าไอ้ภาคที่เพิ่งฉายไปเนี่ยก็เล่นไปแค่นิดเดียวเองก็คือเล่นไปกับตัวของ Agumon แล้วก็กาบูมอนนะครับผมกาบูมอนก็จะมีร่างใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นของกาชาปองอีกอันหนึ่งนั่นแหละที่พี่ต้องไม่ได้ซื้อ
โอ้แต่ถ้าดูแล้วนี่ปืนแม่งใหญ่กว่าแขนวอลเกมอนอีกนะ
ใช่ก็แค่วอลเกมอนมันเป็นแค่กรงเล็บแต่นี่มันเป็นปืนพลาสมานี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทั้ง8ตัวนะครับผมที่พี่ต้องเอามานำเสนอในชุด แคปซูล mascot collection มั่นใจว่ามีทั้งผู้ชมที่เป็นน้องๆที่คงไม่รู้จักหรอกกับอาจจะมีผู้ที่ได้มาดูมาเป็น รุ่นเราก็อาจจะพอรู้จักมากก็
ยุคนี้อาจจะรู้จักกันเยอะอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นอายุรุ่นเราประมาณนี้หรือ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรโตไปกว่านั้นก็อาจจะ
สมัยปี 2000ไหม
1999
เด็กยุค2000ละกันเด็กยุค 2000ก็น่า
เด็กยุค 2000
นั่นแหละผู้ชมนะฮะที่ทั้งเพิ่งรู้จักหรือรู้จักมาแล้วนะครับผมว่าได้ดู
จะ
รีวิวของพวกเรานะครับผมกับแคปซูลมัสคอตนี้นะฮะรู้สึกเป็นยังไงบ้างก็ลองพิมพ์เข้ามาคุยกันนะครับผมถ้าเกิดใครชอบของชิ้นนี้นะครับหรือชอบรีวิวนี้นะครับผมทำไงครับพี่แอม
ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อะไรวะ <laughs> ลืม
ก็กดไลค์นะครับผมแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปนะครับผมนะ
กดไลค์กดแชร์แชร์คลิปออกไปเพื่อให้คนอื่นที่ชื่นชอบในดิจิมอนเหมือนกันหรือชอบในการรีวิวของพวกเราสองคนหรือ
ครับผม ครับผมหรือชอบสินค้าชิ้นนี้แล้ว
ใช่ครับ
อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมให้เขาได้เห็นนะครับผมเผื่อเขาจะตัดสินใจที่จะซื้อนะครับผม
เดี๋ยวก่อน สนมราคาเท่าไหร่กล่องเนี้ย
ที่ต้องได้มาดิ
มันเป็นอย่างที่บอกว่ามันเป็นสินค้า limited
ครับ
ราคามันจะค่อนข้างแพงกว่าปกติแล้วถ้าปกติทั้งหมดเนี่ยก็คงอยู่ประมาณ 1,200 แต่พี่ต้องได้มาก็คือเกือบ 2,000
อันนี้ซื้อที่ไหนครับ
ร้านสปอนเซอร์เราเจ้าเดิมนะครับผม
คุณคลิกทัก toy
ใช่ครับผมแต่นี้พี่ต้องซื้อเองนะครับผมอันนี้ ไม่ใช่พี่อักนะครับผม
ครับ
พี่อักไม่ได้เสนอมานะ
อันนี้พี่ต้องสนองนี้ตัวเอง
แต่ก็นั่นแหละครับผมร้านคิกคัก toy นะครับผมก็ใครที่อยากหาตัวอะไรก็ลองไปสั่งพี่แกได้และสำหรับใครที่ชอบการรีวิวของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นรีวิวชิ้นนี้หรือรีวิวอื่นนะครับของพวกเรามารีวิวนะครับผมพี่ต้องพี่แฮมพี่เลดนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมข้างล่างนี้เลยนะครับผมสีแดงปุ่ม subscribe นะครับผมอย่าลืมกดด้วยนะฮะแล้วก็ข้างๆปุ่ม subscribe นะครับผมกระดิ่งนะครับผมเป็นการแจ้งเตือนนะครับผมอย่าลืมกดเช่นกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะครับนอกจากทาง
ครับ ไม่พลาด
YouTube แล้วเราก็มี
Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ สามารถ search ได้เลย ชื่อเดียวกันนี้มารีวิวครับผม
ครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับผมกับ Digimon Capsule Mascot Collection นะครับผมน้ำลายกระเด็นอีกแล้ว
ครับ
ก็ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดึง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  แหวะ